มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของบ้านตกใจ ทารกถูกทิ้งหน้าประตูพร้อมด้วยจดหมายอ่านแล้วถึงกับจุกอก 11 ตุลาคม คณะกรรมการประชาชนตำบลกวางวัน เมืองบาดอน จังหวัดกวางบิน รายงานว่าพบทารกเพศชายถูกทิ้ง เจ้าหน้าที่กำลังติดตามหาบิดาและมารดาของญาติของเด็กทารกคนนี้ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 8 ตุลาคม ชาวบ้านพบว่ามีตะกร้าสีแดงอยู่ที่หน้าประตูบ้านของนางเจินถิเทือง เมื่อมาตรวจสอบพบทารกเพศชายนะคะ ที่ถูกทิ้งไว้ทารกนี้มีน้ำหนักประมาณ 2.8 กิโลกรัม อายุประมาณ 10 วันและสุขภาพปกติ ในตะกร้านั้นยังมีกระดาษเขียนอย่างเร่งรีบว่า เนื่องจากสภาพแวดล้อมของฉัน ฉันไม่สามารถเลี้ยงลูกคนนี้ได้ จึงขอฝากลูกให้ครอบครัวที่พบเขาได้โปรดเลี้ยงแทน ฉันจะไม่กลับมาหาลูกอีก เมื่อได้รับข่าวเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ขณะเดียวกันทางการท้องถิ่นออกประกาศตามหาบิดามารดาและญาติของเด็กที่ถูกทอดทิ้งนะคะ ขณะนี้เด็กได้รับการดูแลแล้วก็เลี้ยงดูโดยนางไหมถิเฮล บุตรสาวของนางเจินถิเทืองเจ้าของบ้านค่ะ ตามรายงานคณะกรรมการประชาชนตำบลกวางวัน หากบิดามารดาหรือว่าญาติของเด็กไม่มารับภายใน 15 ตุลาคม ทางคณะกรรมการประชาชนตำบลจะดำเนินการจดทะเบียนเกิดให้แก่เด็กตามกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ